อีหน่า อยากได้หยัง บอกอ้ายอ้ายหาให้ได้หมด ยกเว้น ดาวอัปเดียนเท่านั้น
โอ้ยเว้าชัดๆบ่ได้หวะ
น้องฮัดแนว บอกมาอ้ายให้ได้อีหลี
บักปอบเดี๋ยวก็เว้าจั่งซี้แหละ สุดท้ายก็บ่ได้
แยกแยะแน่หูจักแยกแยะแน่ อ้ายเว้านี่ความไหนความนั่นแน่
อีหลีวะ
ห่วย อะลองเว้ามา คันบ่ได้อะเอิ้นกูหมาโลด
แน่ใจ
อยากได้หยังบอกมา
ใจดิ ให้ได้แม่นบ่
ให้ได้หมดยกเว้นดาวอัปเดียน
เออรับปากแล้วเด้อ
บอกมาอยากได้หยัง ที่อยากหยา
อยากได้ตะเว่น ได้บ่ อยากได้ตะเว่นหั่นน่ะ
มึงจะเอามาเผาพ่อมึงเกะอีห่าเนี่ยแม่งหีบแม่งให้อ้นไว้เนี่ยนะ ทั้งไว้นี่